เข้าสู่ช่วงที่ 3 ของรายการ Ozoning Fresh ค่ะ อย่างที่ปองบอกตั้งแต่ต้นรายการนะคะ ว่าสัปดาห์นี้ค่ะเรามีภาพบรรยากาศนะคะ กิจกรรมต่างๆที่ AF เนี่ยเขาไปช่วยผู้ประสบภัยกันหลากหลายรูปแบบมากค่ะ งั้นมาเริ่มกันที่คอนเสิร์ตดีๆคอนเสิร์ตแรกนะคะ กับคอนเสิร์ตเปิดหมวกช่วยเหลือผู้ประสบภัยนะคะณลานพาร์คพารากอนค่ะ งานนี้นะคะนำทีมโดยพี่นัทศักดาธรน้องนัททิวนะคะ พี่โจ พระแพง พี่วิทย์ แล้วก็จีนนะคะ ร่วมเดินถือกล่องรับบริจาคเงินนะคะ เพื่อไปช่วยเหลือผู้ประสบภัย แล้วก็ยังมีขายเสื้อนะคะ รวมถึงเขายังร้องเพลงสร้างสรรค์บรรยากาศงานให้ทุกคนเนี่ยมีความสุขนะคะ รวมถึงรับเงินบริจาคต่างๆนะคะ จากแฟนคลับมากมายเลยค่ะ เอาเป็นว่าเราไปดูภาพกันดีกว่านะคะ ว่าจะมีใครมาร่วมทำบุญกับเราบ้างในครั้งนี้ค่ะ
เดี๋ยวใครร้องได้ช่วยกันร้องดังๆนะครับ อย่างน้อยถ้าหากเธอไม่รักหรือเธอเปลี่ยนใจไปแล้วก็พูดหน่อย ก็จะได้รู้ว่าต้องจบกันแล้วหรือว่าต้องรอตรงนี้ต้องมาเฝ้าคอยคิดถึงฉันไหมคนดี คิดถึงแค่ไหนขอฟัง บอกฉันดังๆเพราะรู้ไหมยิ่งฟังยิ่งทำให้นอนฝันดีโอ้โหคิดถึงฉันไหมนะเธอ ตลอดเวลาหรือเปล่า พูดไม่ดังหน่อยต้องการได้ยินบ่อยๆว่า เยี่ยมมากครับ
พี่ออมเจ้า
เจ้า
ต่อจากนี้หน้าเจ้าเราจะเป็นการประมูลของ
แม่แล้วครับ
แล้วฉันไอนัดเป็นคนเหนือ
คนเชียงใหม่ครับ
เป็นคนเชียงใหม่นะเจ้า เราจะมีการประมูลใช่ไหมคะวันนี้ใครเอาอะไรมาให้เราเอ่ย
เริ่มที่นัททิวก่อนละกัน
นัททิวได้นำกล่อง gift set มาขอเชิญกล่อง
เชิญเลยค่ะ
ค่ะ
อีนางงามเชิญกล่องทำไมตัวเปียกขนาดนั้น
ค่ะ
gift set จากผมเอง
เป็น gift set ใช่ไหมคะ
คือจริงๆแล้วเป็นของที่เอาไว้ให้แฟนคลับอยู่แล้วนะครับ แล้วก็แต่ว่ามันจะมีพิเศษก็คือเสื้อของผมเองตัวหนึ่งด้วย
อีด้าแอบดมพี่อ้อมอีด้าดม
ฉันว่าประมูลเลยอีด้าเราจะประมูลก่อน
เฮ้ยเท่าไหร่คะ500ครั้งที่หนึ่งค่ะ
500
มันต้องมากกว่านี้
มากกว่า500มี
มากกว่า500ใครยกกล้องนับค่ะ3 4 พันครั้งที่หนึ่งค่ะ
ทุกบาททุกสตางค์ไปมอบให้กับมูลนิธิชัยพัฒนานะคะ
จริงค่ะพี่อ้อมค่ะและนัททิว
ตอนนี้ผู้ประมูลมาแล้ว
นี่คือ 10,000 นะคะจากผู้ประมูลของเราขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ มองกล้องสื่อมวลชน
ถ่ายรูปค่ะถ่ายรูป
โอ้ย
พี่อ้อมหายไปไหนอ่ะ
มาช่วยถือช่วยถือ
อันนี้เป็นเสื้อตั้งแต่สมัยเล่นละครโทรทัศน์ครับนัทเคยเล่นละครโทรทัศน์นะครับ
เรื่องอะไรครับ เรื่องอะไรครับ
หนึ่งเรื่องคลื่นฝันวันรักตรงช่อง 9ครับนานมากแล้วครับ3 ปีแล้ว
เรื่องอะไร
อันนี้เป็นรุ่นที่แบบว่านักแสดงใส่กันนะครับไม่มีขาย
และสิ่งนี้ล่ะ
อันนี้เป็นเสื้อที่ซื้อมาตั้งแต่สมัยอยู่อเมริกานะครับแล้วก็ใส่มา แต่ตอนนี้ปัจจุบันใส่ไม่ได้แล้วเพราะว่าตัวใหญ่ขึ้นนะครับ
อันนี้นับเป็น2ชิ้น
ถูกต้อง
ใช่ครับแล้วก็ให้อัลบั้มแถมไปด้วยครับ
อัลบั้ม
เรา
คืออันนี้ไม่ใช่อะไรอยากจะเอามาให้ทุกคนเขาเห็นว่าอัลบั้มใหม่เราหน้าตาแบบนี้นะครับใช่
1,100ให้มันยาก
1,100
โอ้เอาให้ชนหมื่น
ครับข้างหลังครับข้างหลัง
ให้ชนหมื่นเลย
พี่อ้อมยกมือ
หมื่นหนึ่ง
หมื่นหนึ่ง
ปิดครับปิดปิดชุบชุบจบ
ปิดไม่รู้แหละ
เหมือนเดิมค่ะเหมือนเดิมเรากลัวเขาถูกใครตบหัวแล้วหยุดออกมา
เรากลัวเขาได้สติเราเชิญมาแล้วนี่คือ
มาแล้ว
10,000 บาทกับของของคุณนัทศักดาธรค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
มองกล้องสื่อมวลชนแอนโพส
ค่ะ ปอโพสหนักไปโพสหนักกว่าศิลปินอีกปอ
ฉันสน